ช่วงนี้แน่นอนนะคะ หลายจังหวัดก็มีการสร้างสีสันแล้วแหละ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะจัดตกแต่งสถานที่ประดับประดาไฟสวยงามนะคะ
อืม ค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสงขลากันค่ะ ชาวสงขลาและนักท่องเที่ยวนะคะ แห่ชมการประดับไฟแสงสีในช่วง Happy New Year นะคะ ประดับประดาด้วยไฟอย่างตระการตาค่ะ ในการฉลองเทศกาลแห่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงขลาเข้าดาว สองพันยี่สิบห้า นะคะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ ในช่วงค่ำวานนี้นะคะ ที่บริเวณสวนสาธารณะเมืองสงขลาฝั่งตรงข้ามประตูโรงเรียนมหาวชิราวุธ เขตเทศบาลนครสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ชาวสงขลาและนักท่องเที่ยวค่ะ ได้เดินทางเข้ามาชมการประดับประดาไฟบริเวณที่จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงขลาเข้าดาว สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบริเวณที่ชาวสงขลาและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ คือบริเวณที่มีการจัดแสงสีประดับไฟวันคริสต์มาสและตัวอักษร Happy New Year ที่ประดับประดาด้วยไฟอย่างอลังการ ทุกคนที่เข้ามาชมแสงสีรวมทั้งบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเซลฟี่บรรยากาศทั่วไป ทั้งที่บริเวณสัญลักษณ์วันคริสต์มาสและ Happy New Year ที่มีการประดับไฟได้อย่างสวยงามอลังการค่ะ
สำหรับงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลแห่งความสุข สงขลาเข้าดาว สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็คอินกับจุดถ่ายภาพรูปสวยๆเลยนะคะ ที่มีการเตรียมเอาไว้แล้วก็คือต้อนรับปีใหม่ในบรรยากาศ Wonderland สามารถเข้าชมไฟประดับประดางานคริสต์มาสแล้วก็งานปีใหม่อลังการด้วย Happy New Year แล้วก็มีเวลาเปิดไฟด้วยนะคะ ก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่
ค่ะ
สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ตื่นตาตื่นใจด้วยสีสันบนท้องฟ้ากับบอลลูนแฟนซีปีใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป สุดมันกับคอนเสิร์ตจากศิลปินกวาง เอ บี Normal วงฟินและวงดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ร่วมเขาดาวพร้อมกันต้อนรับปีใหม่ และการแสดงพลุสุดอลังการ ตื่นตาตื่นใจรับปีใหม่ ณ สวนสาธารณะเมืองสงขลา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลาค่ะ